เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Vios ครับ รถปี สองพันสิบ ครับ สวยๆ แต่งเต็ม แต่งทั้งคันเลยครับ ชุดแต่งรอบคัน แต่งหล่อ เจ้าของดูแลอย่างดี พร้อมใช้งานได้อีกยาว กับราคาสุดคุ้มเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง Vios ปี สองพันสิบ ครับ ขายแค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นรุ่นยอดนิยมครับ ทน อึด ประหยัด ดูแลง่าย ไม่จุกจิกครับ รุ่นนี้เหมาะกับการใช้งาน ขี่เที่ยวก็ได้ ขี่ซิ่ง ขี่เดินทางไกลได้สบายแน่นอน หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ชุดแต่งรอบคันเลยครับ อย่างหล่อ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายในสะอาด แอร์เย็นฉ่ำ เบาะหนังสวยๆ เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้า ไม่มีชนหนักครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนมี แต่รอเล่มประมาณ สิบห้า วันทำการครับ รอเล่มประมาณ สิบห้า วันทำการ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สวยทั้งภายนอกภายในครับ สะอาดกริบเหมือนใหม่ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถ นัดทดลองขับ ติดต่อเข้าไปได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ตะเข็บซอกหลืบ รอยพับ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีซ่อมตัวถัง ยังหล่อครับ ราคานี้สุดคุ้ม สนใจใส่ตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ